นะครับ เห็นนะ วันนี้ผมจะลองเสี่ยงเซียมซีให้เนาะ โอเคลูก อะไรนะ เลขอะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ ขอบคุณมากค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะจับกัน คือคือที่จับให้นี้นะครับแล้วแต่คนชอบเนาะนะครับสวัสดีจ้านะครับใครเข้ามาแล้วเนาะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ นะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็ในกลุ่มผมก็ยังไม่ลงให้นะครับในกลุ่มผมยังไม่ลงให้ นะครับผมไม่รู้นะครับว่าทุกท่านจะชอบไหม นะครับโอเคนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลย ขอบคุณมากค่ะนะครับ เรียก ซี เอ็ม ซี ได้ ตัวนี้ครับ เรียก ซี เอ็ม ซี เรียก ซี เอ็ม ซี ได้ตัวนี้ นะครับ ซึ่งไม่รู้นะครับว่าจะตรงใครไหม นะครับเรียก ซี เอ็ม ซี ได้ตัวนี้ นะครับ เรียก ซี เอ็ม ซี คือได้ตัวนี้ นะครับแต่นี้เป็นเลข เลขเก้านะครับ เลข ซี เอ็ม ซี มันตกลงข้างล่างครับมันสื่อถึงอะไรนะครับเมื่อกี้ผมเขย่าแล้วมันตกลงข้างล่างนะครับข้างล่างจะสองแปดไหม สองแปด นะครับ สองแปด แล้วแต่คนชอบเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะจับให้วันนี้นะครับ ใช่จ้าครับใครเพิ่งติดตามผมครั้งแรกเนาะผมต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าเลขธูปนี้เข้ามาสองงวดสามงวดแล้วนะครับแต่วันนี้ ขอบารมีพ่อปู่นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน สองแปดจ้าไม่ใช่สามแปดจ้า นะครับ นะครับแล้วก็วันนี้ ผมก็ต้องให้ดูก่อนนะครับ มีโอกาสมาไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับแคปด้วยเนาะแคปด้วยครับ อ่ะรอลุ้นก่อน อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับถ้าดูจริง ถ้าดูจริงเนี่ยนะครับอันนี้นะครับทำไมผมต้องจุดวันนี้ ผมต้องบอกว่าผมอยากให้ทุกๆคนนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่ได้ทันนะครับไม่ใช่ว่ามันออกแล้ว นะครับผมต้องให้ดูครับ นี่เป็นทะเบียนรถคันใหม่นะครับเป็นอันอันนี้คือเรื่องเล่านะครับว่าสองแปดมันตรงกับอะไร มันตรงกับเลขทะเบียนรถคันนี้ครับซึ่งวันนี้ครับไปเปลี่ยนมาไปเปลี่ยนป้ายมาใหม่เนาะมันเป็นป้ายเก่าครับมันเป็นป้ายเก่าสองแปด เป็นตรงกันครับมันตรงกัน ครับใครส่งดาวให้เยอะแยะเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากสองแปดมันเป็นป้ายนี้ครับ นี่เป็นป้ายนี้ นี่คือป้ายใหม่ นะครับนี่คือป้ายใหม่ครับ ป้ายใหม่ เอาล่ะครับทุกทุกท่าน มีเก้า มีศูนย์ศูนย์แน่ๆ นะครับเดี๋ยวเรามาจับกัน ผลผมขอให้เป็นหนึ่งครับข้างล่างให้เป็นหนึ่ง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ารู้ไหม วันที่เก้า ผมจะทำบุญตักบาตรบ้านยายคุณยายบ้านเลขที่หนึ่งหกศูนย์ทับสี่ นะครับ ชอบสองแปดค่ะนะครับ อันนี้ผมขอผมขอ ของวันที่สามแล้วนะครับมันตรงกับเลขทะเบียนรถ นะครับ สองแปดนะครับสองแปดมีไหม เก้าแปดสองเจ็ดอะไรเก้าแปดสองเจ็ด อันนี้ผมไม่รู้เลขอะไรทำไมมันเลขจัง มันเลขอะไร ข้างล่างนี้มันเลขอะไร ข้างล่างนี้มันเลขอะไร นะครับ ห้าเหรอ สองเจ็ดครับเลขสูตรผมคุณนพดลบอกว่าสองเจ็ดนะครับแต่ให้ขึ้นด้วยนะครับสองแปด อ่าเลขท้ายนี้มันยัง มันยังไม่ชัดครับผมคำดูไม่ได้ ว่าเลขอะไร นะ แต่งวดนี้มีศูนย์นะครับ แปดไหม เก้าเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อนดูช่วยกันหน่อย พี่นางมันเลขแปดไหม มันเลขแปดไหม ไม่ใช่เลขศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เหรอ นะครับ อ่ะนะครับ ถ้าจะจับเลยนะครับผมจะจับให้เนาะนะครับ ดูนะ คิดว่าแปดไหม แปดหรือศูนย์ นะครับที่มองดูนะมันจะได้คือนะครับ เก้า ศูนย์ศูนย์ นะครับ เก้า ศูนย์แปด ถ้าดูนะ ใช่ไหม พี่เลขธูปแตกครับ ธูปแตก ธูปธูปแตกข้าง เห็นไหมครับธูปแตก ธูปแตกเลยครับ นะครับ คือคือบางคนจุดธูปนะบางคนก็แตกบางคนก็ไม่แตกนะครับแต่นี่คือรูปคือธูปแตกเลยครับแตกกลาง ธูปแตกกลางครับ ใช่ครับ ธูปแตกกลาง ใครเพิ่งติดตามครั้งแรกนะครับอันนี้นะครับเป็นธูปนะครับก็คือปู่เวทนะเดี๋ยวผมจับให้เนาะวันนี้จับให้กันเลยคิดว่าถ้าจับใส่กันเนาะ กับสองแปดนี่ครับ ศูนย์มันสองตัวซ้ำนะสอนมันศูนย์มันสองตัวซ้ำครับผมก็จะจับเป็น นะครับเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันเนาะเก้ากับหกนะครับ ถ้าจะพูด ศูนย์ศูนย์เหรอ มันเป็นศูนย์ศูนย์นะ นะครับศูนย์สองตัวผมก็ให้ครับ นะครับ สองเก้าศูนย์ ถ้าผมจับนะนี่เนาะมันจะแตกตรงนี้แต่นี้มันแตกนี่เลย ครับศูนย์สองตัวครับบางคนบอกว่าอะไรนะ เก้าศูนย์ศูนย์ ผมจับให้ครับนี่ ผมจับให้ นะครับเก้าศูนย์ สองแปด นี่ครับ เจ็ดศูนย์สี่ แตกสามตัวพี่สูบอกว่าอาจารย์ต้นเคยจุดธูปแตกสามตัวตอนนั้นเก้าหนึ่งศูนย์เนาะ เนาะ อ่ะ ประเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ มีคนบอกว่าอาจารย์ต้นเคยจุดธูปแตกทีไรเนี่ยมันแตกสามตัวตอนนั้นมันออกออมสินไง จับให้เลย ชอบไม่ชอบคือเรื่องหนึ่ง ชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่ง อ่ะโอเคนะครับใครเข้ามาแล้ว มีคนอยากได้นะครับ ผมจำให้นะเจ็ดสองแปด คือชุดรวมผมก็เขียนให้นะครับแล้วแต่คุณจะชอบนะครับแต่ว่าถ้าถ้าให้ตัวเดียวเนี่ยก็คือให้ตามตัวเลย ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ใช่ศูนย์นะครับเห็นไหมครับส่วนวันนี้วันที่เจ็ด ผมก็ตีครับวันนี้วันที่เจ็ด ซี เอ็ม ซี ได้ยี่สิบแปด มีคนจับให้ผมผมก็เลยเขียนให้เจ็ดสองแปดนะครับดังนั้นครับตัวที่ผมชอบคือสองแปด หกศูนย์เก้าศูนย์นะครับนี่ครับเลขเบิ้ลผมกลัวศูนย์ศูนย์สองสองเจ็ดนะครับอันเนี้ยนะครับคือชุดรวมทั้งหมดเลยแต่จะเราจะตัดตัวไหนเนี่ยนะครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งห้าสองมีไหม ก็แล้วแต่คนชอบครับห้าสอง ห้าสองคือตัวที่ผมให้ตั้งแต่คือที่แรกเลย นะครับแต่บางคนบอกว่าเอาแค่สองแปดกับเก้าศูนย์ก็พอแล้วใช่ใช่นะครับไม่ต้องคิดเยอะ อันเนี้ยถ้าไปซื้อลอตเตอรี่นะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเก้าศูนย์ เก้าศูนย์กับหกศูนย์กับสองแปดแล้วก็ห้าสองนี่ครับซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับสองแปดเก้าศูนย์หกศูนย์นะครับ นี่ครับ เนี่ย เก้าสองไม่เขียนให้ ส่วนเลขเบิ้ลเนี่ยนะครับมันมีโอกาสมาเลขเบิ้ล เนี่ยผมจดให้แต่ธูปแตกไหมครับธูปแตกไหม ธูปแตก ธูปแตกด้วยเห็นครับมันแตกมันแตกผ่าครึ่งเลย มันแตกผ่าครึ่งเลย นะโอเคนะเห็นนะพี่หญิงเห็นนะ พี่พี่พรก็เห็นนะนะครับโอเคเนาะแคปทันไหม เนี่ยมันก็มีแค่นี้ครับถามว่าผมจำให้นะครับผมจำให้ทุกตัวนะครับ